วาจาเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองนะมีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากที่ดาวพุธย้ายแล้วนะจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ชีวิตค่ะ 5ลัคนาราศีที่หลังจากดาวพุธย้ายวันที่ 29 มกราคม 2567 จากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรเวลา 01:47 น.แล้วต้องบอกเลย5ราศีต่อไปนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาจะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองวาจาดีทำให้มีโอกาสทางการเงินดีมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา อันดับที่5ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรอำนาจวาสนาดีไงพูดอะไรก็ดีพูดอะไรก็เด่นนะพูดอะไรก็เป็นไปดังปาก มีโอกาสเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภเรียกความสำเร็จเข้าสู่ชีวิตค่ะ ต่อมาอันดับที่4ได้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้หลังจากที่ดาวพุธย้ายแล้วต้องบอกเลยอำนาจวาสนาบารมีก็มีเต็มเหมือนกันนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะมีโอกาสที่จะเติบโตนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ปังปุริเย่แล้วก็สามารถเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเรียกความสำเร็จเข้าสู่ชีวิตได้ค่ะ ต่อมาอันดับที่3ได้แก่ชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกเลยช่วงนี้วาจาดีพูดจาอ่อนหวานออดอ้อนใครก็มีโอกาสที่จะได้รับการเปย์ ช่วงนี้อยากได้อะไรอ้อนเข้าไว้นะมีโอกาสว่าคู่ครองนะคนที่แอบชอบคนที่หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจะมาเปย์ให้คุณแบบหมดหน้าตัก ช่วงนี้วาจาดีพูดจาอ่อนหวานขออะไรใครก็จะมีแต่คนอยากจะมาเปย์ อันดับที่2ได้แก่ชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกเลยช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้ววาจาก็ดีวาจาก็มีเสน่ห์ทำให้ดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองยิ่งทำงานอะไรที่พูดแล้วได้เงินต้องบอกเลยช่วงนี้ยิ่งพูดยิ่งรวย และอันดับที่1ได้แก่ชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนต้องบอกเลยช่วงนี้โชคลาภถามหาโชคลาภเข้าหาโชคลาภแบบ เดินทางเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณแบบไม่หยุดไม่หย่อน มีโอกาสยิ่งพูดยิ่งได้ลาภยิ่งพูดยิ่งได้โชคยิ่งพูดยิ่งมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมายิ่งพูดยิ่งรวยยิ่งพูดยิ่งเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกสอเรียกทอง ช่วงนี้นะวาจาดีวาจาเรียกโชคลาภวาจาพูดอะไรก็มีโชคมีลาภเข้าสู่ชีวิตขอให้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้เพราะยิ่งคุณพูดยิ่งคุณ พูดในสิ่งที่ดียิ่งคุณพูดถึงเงินก็จะได้เงิน พูดถึงทองก็จะได้ทองพูดถึงโชคลาภคุณจะได้โชคลาภ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ